มาแล้ว
อ่ะ โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่
มือดีนะ
ไอ้สาม
มือมือมือดีนะ
เฮ้ยไม่สกูเกตว่ะ
มือดีแต่
แม่งเหี้ยกว่าเดิมอีก
เชี่ยเอ้ยกูโห
โทรแล้วไม่สกูเกตนั้นแต่สกูเกตนี้อ่ะ
ไม่
อะไรกันวะ
ไม่ไม่สกูสามแต่สกูเกรดอื่นแทน
เอออย่างเหี้ย อย่างเหี้ยมือเหี้ยมาก กลับกูเอากลับไปเยอะนะ
โอ้โหเหี้ยกูเปลี่ยนอะไรเหี้ยกว่าเดิมอีก
ฮะ ทำก่อนเลยเออดีหน่อยเหี้ยมึงมึงมึงเริ่มก่อนอ่ะ
อ่ะไลท์เสือหนึ่งผ่าน
เออเหี้ยกูจบบริหารกูเลย
เขาไม่ได้ยืนแฮซูเกะอีกแล้ว
ห่วย
อะไรกันวะ
ห่วย ห่วยยีสิบกู
อย่าบอก <laughs> ไอ้สกูหนึ่งอะ
กูหนึ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยมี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 
มีป่ะ เฮ้ยมีอยู่เว้ย เฮ้ยมีลอตเลเจนมีลอตเบรกมีตัวนี้แล้วก็มีตัวดีไปนะแล้วก็พีจีกันพีจีโอเค
รู้เลยรู้กูกูเลย
เอาอะไรออก
เอาขี้ออกดีรอยเหี้ยเลย กับคนเนี้ย จวนหนึ่ง ตีฮิต
เฮ้ย
เข้าเลย
มิเทค
อ่ะอ๋อฮิตจั่วอ่ะเข้าเลยเข้าเลย
ฮิตจั่วแล้วก็
ฮิต
อ่ะเข้าเลยเข้าเลย
บาย
อ่ะ
ฮิตเอามือบาแล้วจั่วอ่ะ
เออ
ใช่เอามือบายได้จั่ว
อ่ะดอพลังจั่ว
อ่ะเนี่ยไปเลยเลเจนกูไปแล้วไปจั่ว
อ่ะเนี่ยไปเลย
ไปจั่ว
จั่ว
จบเธอละ
เข้าเทิร์นจั่ว ไลท์เสือสอง
เออ
อ่ะอ่ะเสือสองตีสกิลเสือสอง
เข้าเลยไม่การดเอาเลย
เป็น normal จั่ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไม่มี
ไม่มีทิกเกอร์
ขี้บลังเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
ไลท์คนนั้น
กูต้องไลท์เมอร์เจียนะ
ใช่แล้วต้องเราคนนี้
ลงสนามบายมือหนึ่งได้จั่ว
เทค คิดก่อนเราจะบายไปไหนอะ อ่ะเฮียก็ได้
อ่ะโอเคแล้ว
จั่ว เฮียมาช้าไปเฮีย
ว้าว
เร็วอะมึงอะมึงเร็วมากเลย เตะสิบห้าเอ้ยสิบหก
อ่ะอ่ะเข้าเลย อ่ะเข้าเลย
เห็นไหม
ไม่มี
นิ้วอยู่ได้ด้วย
เอาเลยเอาเลย
ก็เดินจั่วเออโอเคก็ต้องไล่มึงอ่ะอ่ะกูไล่มึงก็ได้อ่ะ
มือต้นเกมกากมากเลย
แฮม อ่ะคอแฮม อ่ะกูเล่นแค่นี้ไอ้เหี้ยอ่ะแฮมตีเลย สองสี่
เขาเลยไม่กาดเอาเลย
ไม่มีไม่มีเหี้ยเลย
โอ้โหไปได้แค่สี่เลย
อ่ะสองสองของหมื่นห้า
อืมพอตีตีมันปล่อยหมดเลยอันเนี้ยตีตีมันปล่อยหมดเลย
อ่ะผ่านผ่านผ่าน
ลอเลเจน
ลอสเลเจน เยดโดพ่อหนุ่มนักรักเรามาแล้วอ่ะ
ฟอร์วัน
รักรักรักเลยรักเลย
ไม่รู้ <laughs> อย่าอย่าส่งมาแบบนี้ไม่เอา
อุ้ย
คิดไม่ทันนี่อ่ะ
ไม่รักรักรักขโมย
คุยแล้วครับคุยแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวจะตัดมา
เทคนี้ไม่ใช่นะ
อ้าวมันจะมาเหรอ เออ
เชื่อร้อน
เอาปกติเห็นใส่ขายาวแต่วันนี้มามาขาสามส่วนแล้ววะเนี่ย
ไต
มึงเห็นอากาศอย่างนี้จะให้กูใส่ขายาวฮัลโหล
ตอนนี้เกรดมีหก ใช่คนนั้น ก็ไม่คุ้มอ่ะ อ่ะ
เหี้ยเอ้ยไอสัตว์ล่าสุดหน้าตากูเหมือนคนที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วอ่ะ
เก็บเลือกหนึ่งมึงเลือกเรียใบหนึ่งเตะ
ของโจรแต่โดนใจ
บังคับตับกลับใต้กล่องใช่
ไม่เนี่ยอาจารย์ถามว่าในห้องนี้มีใครเป็นศาสนาอิสลามบ้าง
เอาไปไปไป
ใช่
กูบอกว่าผมครับ
ตอนนี้เป็นหกเกต
อาจารย์บอก
แล้วก็มีโฮเกตเปิด
ใช่เหรอ
top call ได้ใบหนึ่ง
เธอโกหกฉัน
เปิด trigger ไป
ชื่อเธอไม่เหมือนคนอิสลามเลย
เปิด top call ได้
เปิดเปิด
เอง
trigger ไป
พี่ต้องชื่อน้ำอีมูฮัมหมัดอ่ะ
สัตว์เลยเฮีย
ไม่
บังคับคอเลยนะ
กูก็มีชื่ออิสลามแต่กูไม่ได้บอก
เปิด top กองคอดีจัง
แล้วก็เทคเทคแวนจ่ายสอง
มาเล่นกันไหมเรา
แป๊บนึงไอ้นี่ให้อยู่
บาทจั่ว
รอกูฟังเขาเรียนอยู่เออกูฟังเรียนอยู่
เอาอะไร
สองบาทจั่วแล้วก็เทคคนนี้จั่วหนึ่ง
เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
ดาร์กออราเคิล
แล้วก็ทิ้งมึง
เดี๋ยวโจโอลาเคิลก็มาไอสัตว์
ทิ้งใบหนึ่ง
เปิดทิ้ง
ดาร์กออราเคิล เอเซล แล้วก็อุลตร้าแมน
เอออุลตร้าแมนตัดทิ้งไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหยิบมาเล่นเอง
ทิ้งหนึ่ง
สัตว์เอ้ย
ไม่ได้
ไม่รู้ว่า power bank ผมจะอยู่รอดไหมนะเหลือขีดเดียวแล้วเนี่ยแม่ง
เมื่อวานโดนล่อซื้อให้ต้องไปไปนี่ด้วย
ลงคนนี้
เยาวราชเห็นอยู่ลง story
ไม่ไป
บาย
สำเพ็ง
บวกสามพัน
ไปทำเหี้ยอะไรเที่ยงคืนอะเยาวราชมีมี
สิบเกตแล้ว
เออ
อะไรให้เดินวะไม่เคยเดินตอนช่วงประมาณนั้น
สี่ใบเฮียมือสี่ใบอ่ะ
สำเพ็งมันขายของตอนคืนอยู่แล้ว
ไปเท่าเลย
อ๋อ เออใช่
แล้วกู
สิบ
ใช่
โดนลากไปหรือเปล่าเขาเขาล่อซื้อ
สาม
สิบสอง
กูด้วยอะไร
อะไร
โพแบงก์ก้อนหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
เอาไปเข้าเลย
ปกติของพ่อแม่ไอ้เหี้ย
คือเอาเมื่อ
ฮีนโอ้โห
อยู่ได้
วานไม่อยากไป
โอ้โหโอ
อยู่ได้
อยากอยู่คุยกับน้องมันแต่น้องมันหลับไปแล้ว
เคเอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้ว บายเกียร์สี่เลยเฮียฮิวเฮียเฮียอะไรวะฮิว
ก็เป็นอยู่ก็ไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
ถ้าอยู่กู
ฮีนโอ้
โอ้โห
ก็นอน
โหเฮีย
เย็นโด double heal ไอ้สัตว์
โอ้โหดับเบิลฮิวมามา
คีโมไอ้เหี้ยคีโมคีโม
ข้างข้างหมดเลยวะ
เออเข้ามาเลย
อ่ะคีพลัง
เท่าไหร่วะ
อ่ะข้างปล่อย
อ่ะแป๊บนึง
ไม่กล้าหรอกพี่ โคตรแรง
ขอบายก่อน เออ
เข้าโซชัวร์
จั่ว
ไอสัตว์เท่าไหร่วะสี่แปดสิบสองสิบสองสิบสี่เกตอะไรเงี้ย
อีเหี้ยอีกห้าเกตเขาจะได้ข้าม turn แล้วไอ้เหี้ย บ้า
แต่ในกูก็เล่นเฮียอะไรไม่เหมือนกัน
พี่ฟิวอีกห้าเกตพี่จะได้ข้าม turn แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยฝันฝันกูแล้วนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้าขายฝันจะมาแล้ว
ไม่เว้ยมันมีคนทำให้ฝันพี่ฟิล์มเป็นจริงแล้วเว้ยโอ้ยเหี้ย
สองสี่
ฮะ
สองสี่สองสี่
เขาเลย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มือท่าให้ปั่นกูเลย
เกี้ยวไหวหรือเปล่า
เอาเพิ่งมาไอ้สัตว์เออหนึ่งแบบ
หนึ่งแดม
ไอ้เหี้ยมีแดมเดียว
ไม่มี
ก็สองสอง สองหมื่น
ฝั่งโน้นแหละ
อันนี้แค่ยี่สิบเอ็ด
อ่ะปล่อยเลยกูปล่อยยาขี้ไปหลัง
คิวหลัง
อ่าเฮียแม่งตัดด้วยอ่ะตีข้างแม่งเลยเฮีย
เออเอาเลยปล่อยเลยข้างข้างข้างกูไม่เก็บเลย
พลาดเลย ไข่ห้าเกตไหม
ดอก
ว้าฝันจะเป็นจริงเลย
ใช่ก่อนพอไงเลย ถึงวะวะไม่น่าถึงตาเนี้ย
จะมาถึงอีกวะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหรอกตาเนี้ย
มันมีคนทำให้ฝันพี่ฟิล์มเป็นจริงกันนะเว้ย ไอ้โจอ่ะ
อ่าเราคนนี้เก็บคนหนึ่งกับเด็ก
เก็บสี่กับ
โซบัสสองจั่ว
โซสอง จั่ว สวย ถ้าทิ้งไต เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงเอาก่อนปุ๊บอย่าเพิ่ง อ่ะลงนี้ก่อนโอเค
โอ้นาเว
ทิ้งไตเออ เกือบลืมเกือบลืม
ตอนนี้มีสิบเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบแปด
สิบแปดเหี้ยอะไรสิบสี่
สี่
สิบสี่
สี่สี่สิบอ๋อสิบเออใช่ใช่
สี่สามสิบสอง
สิบสี่เกรด
แกไม่มีสิทธิ์
สิบสี่ สิบสี่
ขาดอีกห้าเกต
ใช่
อ่าเลือกเทคคนนี้ก่อน
บ้าสองจุด
เพราะต้องจั่ว แล้วก็เทคคนนี้จั่ว
จุดที่มือ
ทิ้งในฐานะเกียร์สาม เลือกการ์ดสามใบบวก
บวกห้าพัน
ห้าพัน
ก็เลือกแถวหน้าไปเลยห้าพัน
กูทักบ่อยครับแต่ว่ากูถึงแล้ว
เออก็ฮะ
นะ
เชี่ยเมื่อคืนไม่เจอลมโคตรหงุดหงิดเลย
แถวหน้าบวกห้าพัน
เออดีนะกูหลับไปตอนเที่ยงคืน
แล้วก็เทคคนนี้มีตอนนี้มีเกียร์วะ
กูเลยไม่รู้อะไรเลย
แมสเซนเจอร์ร่วมอดคุยกับหญิงเลย
คุยกับน้องก็ได้ไอจีอ่ะเลยไม่โดน
สิบสองสิบสี่ อ่า มีสาม
ไม่คือเมื่อคืนกูคุยกับไอ้ตันแล้วก็คุยกับน้องไง
มีสามบวกได มีเกรดบวกคีมี
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆแม่งเน็ตไปเฉยเลย
เกรด สิบสามเลือกการ์ดหกใบ เลือกการ์ดหกใบบวกหนึ่งหมื่นก็คือบวกหนึ่งหมื่นออบอร์ด
ทางสนามเออ
หนึ่งหมื่นออบอร์ดเลยแล้วเนี่ย
อ๋อใช่เทคคนนี้เนาะ
ใช่หนึ่งหมื่นออบอร์ดเลยอ่ะ
สิบหกเกตป่ะ
จะ
ใช่สิบหกเกต
ไม่ดิไม่ไม่
เอาสิบสามเกตเอาสิบสามเกต
สามสิบสามกูมีอยู่
สาม
โอเค
กูสิบสี่
เกรด
เรียบร้อยครับอาจารย์พูดอย่างนี้ไม่มีใครอยากไปดูแล้วครับ
อ่ะ พาเทิร์นเลย
เอาเลย
ยี่สิบเอ็ดยี่
พีจี
โหเฮียไม่ปาไปจีเลย
สามได้นี่
พีจีดิเฮีย
เออ
สองแดมไอ้สี่แดมไอ้สัตว์
นี่ไงชี้พลัง
ข้างนี้เลยรออะไร ข้างเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอเท่ว่ะเท่ว่ะอย่างนี้ว่ะเท่ว่ะ
เออ หล่อเท่น
เออโยนโยนด้วยโยนด้วยเออนั่นแหละ
เท่าไหร่ว่ามา
แป๊บนึงนะจะ จะจะเป็น สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบแปดไอ้ยี่สิบสามสามสาม
ยี่สิบสามสามสาม
สามหมื่นสาม
เกณฑ์หนึ่งคนเดียวตีตามหนาว
สามหมื่นสองอ่ะสามเจ็ด
โอเค โหฝั่งนี้มันมหาศาลกูบอกเลย
เอาตีมา
แป๊บนึงกูขอบายก่อน ไปเลยเกียร์สี่กู
อ่ะอ่ะครบละ
นี่สิบแปดเกรด
เอ้ยสิบแปดว่ะ
แล้วก็จะเป็นอยู่ที่ สิบห้ายี่ห้า
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าบวกอีกหมื่นหนึ่งสี่สิบห้าแล้วก็บวกอีกหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า สามหมื่นสอง
กาดมึงกาดได้แค่ศูนย์นะโอเคเออ ไปจัว
ไม่ต้องห่วงทิกเกอร์เต็มมือเลย
โหยโหแล้วดูมือเกียร์แล้วดูมือเกียร์
ไม่ใช่ไง
ไอ้เหี้ยมือเป็นเข่งเลย
ฟอร์ด ฟอร์ด นี่ต้องฟอร์ดเซฟีดแล้วเนี่ย
ฟอสตี
เสร็จแล้ว
ฟอสจัว
ดูจาก
ไลท์
จากต้นเกมที่ทากูเกตดูดิ
ไลท์อ่ะเดี๋ยวผ่านทำงานสองรอบ
ต้นเกมทากูเกตเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยทำเลย
โม่หนึ่งเป็นฟอนต์บวกหมื่นห้าบวกคิ
เฮ้ยทิกเกอร์บวกมาห้าบวกคี
เอาเลยเอาเลย
อีกทีนึง
โอเค
เบอร์สี่
โอเคไดนามอนเปิดซี
บอลสี่เย็ดเข้มบอลฟรี บอลข้ามบอลฟรี
ก็ไม่ฟรีไอ้เหี้ย
อ๋อมันลงเกรดสองสูงกว่าไม่ได้นี่หว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
บังคับสองมันต่ำกว่า
ใช่
แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ยถ้าแม่งลงเหี้ยอะไรได้ก็
ผมเก่งอ่ะ
ขอบคุณมากเลย
มันจะเก่งกว่านี้
แล้วนี่ถ่าย list โปรไฟล์กันไปยัง
อ่ะอันนี้บวกไปหมื่นนึงละเป็นสอง
ยัง
โอเคโอเค
พัน
เดี๋ยวของกูอ่ะให้ใครพูดก็ได้
ไม่เห็นไปสองรอบแล้ว
ใช่
กูขี้เกียจพูดเหมือนเดิม
โอเคได้เอาเลย
กูเรียน
โอเค
อ่ะแถมหนึ่งไปอีกตัวนึง
รู้เรื่อง
โอเค
ถือมาอยู่ใช่ไหม
ทำได้แค่นี้วะ
ปิดสิรอเฮีย
อ่ะตีเอาแวนตีในสามเก้าสองขี
เออวันนี้วันวันพุธผมไม่มีเรียนนี่หว่า
อ่ะพีจีเลย
กูที่แอบเลยค่ะ
เอาเลยทิ้งก่อนทิ้งก่อน
พฤหัสเหรอ
เออ
ทิ้งนี่
โอเค
เอาเลย
อ๋อเออว่ะใช่วันนี้พฤหัส
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวสองไม่มีเฮียไม่มีเฮียเลยผ่าน
บอกวันแล้วเนี่ย
เอาเลย
สิบแปด
พี่ฟิล์มอีกแค่เกรดเดียวเท่านั้นฝันพี่จะเป็นจริงแล้ว
สิบแปดขอหมื่น
หนึ่งทิกทีนพลังวัน
ปีไม่ได้
ที่ไม่ได้ พอโต๊ะตีข้าง
ต้องตีข้างเพราะนี่ตีตีเข้าอยู่
วันนี้ยี่สิบสามตาย
อันนี้เป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกสิบสองสองหมื่นหนึ่ง ขอหมื่นเดียว สองหมื่นสามหมื่นหนึ่ง
สามหนึ่งหมื่นห้า
ขอหมื่นเดียว เออผ่านเทิร์นเตะ
ขอโจทย์ให้คนนั้น
เกรดเดียว อีกเกรดเดียวเท่านั้น
อีกแค่เกรดเดียวเท่านั้น
ได้แล้ว
ได้แล้วว่ะเฮ้ยได้แล้วว่ะ
ได้แล้ววะ ได้แล้ว
เฮ้ยเขาได้ข้ามเธอแล้วจี้ฮะ
ได้แล้ว ลงคนนี้เทคคนนี้
ไป
เฮ้ยเขาจะบัดเฮ้ยลงสนามบายมือหนึ่งจั่วคืนหนึ่ง
ไปมือเออ
ใบเกสาม
ครบแล้ว
จั่วหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดเกรด้
มาแล ว
ยี่สิบเอ็ดเกรดวะ
แล้วก็
มาได้ข้ามเธอแล้วมา
ขอเช็คเกรดก่อนตอนนี้เกรดมันมันอยู่ไหนวะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วไอ้เหี้ย
ยี่สิบเอ็ดแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่ กูดูคนนี้ก่อนว่าคนเนี้ย
อ๋อหมดหมดหรือยัง
กู กูปลดเด็กยัง
อันนี้กี่ใบแล้วสามใบแล้ววะ
อ่ะ
สอง
ยังเหลืออยู่
เอาสองใบ นี่ไงกลับกองเออจบละอ่ะได้ละ
โซน ตัวสองจั่ว สวย ไป
โอ้ยลงล้อเลเจนด์มามาอยู่ข้างแล้วอ่ะ
ไต
เออเขาไปแล้ว
สไตล์
มาไอสัตว์นะนี่
มิสเตอรี่แฟร์ดราก้อน
เกี่ยครบได้แล้วเนี่ย
อ่ะ น่ะครบแล้วไอ้เหี้ยได้ครบทุกอย่าง
มาได้ทุกเทคแล้วมาตอนนี้เคาน์เตอร์บาร์สองจั่วการ์ดหนึ่งใบ
พอสองจั่วกูจั่วทุกเทิร์นอะ แล้วก็เทคมีทุกเทคอะตอนเนี้ยทั้งทั้งบอร์ดบวกหมื่นนะฮะ
อืม กองกระดานบวกหมื่น
ตัวเองบวกได้บวกคี
เออ
บวกได้บวกคีแล้วก็จบ
แล้วก็จบ turn จบทิ้งมือหมด
turn ก็ทิ้งมือทั้งหมด
ทิ้งมือหมดแล้วได้
ได้
เทคคนนี้
บวกคี
เทิร์นใหม่
จั่ว
ฮะจั่วจากอ๋อ ของใส่คนนี้
ทิ้งเลยเฮีย อ่ะมาครบ
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ครบ องค์ประกอบแล้วมา
ครบองค์
เย็ดโดเอ
ตี
ครบองค์ประชุมเท่าไหร่
ทีเคกูมาเลยสัส
ยี่แบบหนึ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เฮียมึง
สามสิบเอ็ด
ช่วงนี้ช่วงนี้แดก
สี่สิบเอ็ด
แล้ว
หน้าคอม
สี่เอ็ดตัด
กูเจอมึงล่าสุดมึงไม่ได้ตัวเท่านี้นี่หว่า
เฮ้ย แค่สี่เอ็ด
ไอ้เฮียนี่
กูกลับมากู
เฮ้ยสี่เอ็ด
แดกเฮียอะไรมาเนี่ย
ห้าเอ็ดห้า
หน้าอีหน้าคอมเล่นเล่นเวนโซ
ให้
ห้าเอ็ดเนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยกูอยู่นะไอ้เหี้ยกูอยู่
โปรฟอสอะ
สี่
กูอยู่บ้านกูแทบไม่ทำอะไรกูยังไม่เท่านี้เลยไอ้เหี้ย
ห้ามามาหนึ่ง
กูกินไปตั้งเยอะไอ้ห่า ไม่เท่ามึงเลยเนี่ย
โอ้ปล่อยแล้วปล่อยเลย
เฮ้ยมาเอาดาร์กเหรอ
ตายตายตาย กลับไปฟัง
บ้า
ไม่มี
ช่วงนี้ซื้อจากเด็ก
ฟอนฟอนตาย
ช่วงนี้ของในเกมราคาขึ้นด้วยผม
โอเค
ไม่รอดอยู่ดี
ดองไว้
ดูมือกูเลยยังเยอะเลย
ไอสัตว์นี่กูยังไม่ได้ใส่เลยเฮียยังไม่รู้จะใส่แผ่นอะไรดี
อ้าว
กูยังเยอะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วก็นี่ไง
ไม่จบมั้งไอ้เหี้ย
มันกะไม่ได
กาด้ไม่ได้
รอขายเงินในเกมอ่ะ
มึงดู
แม่
มึงดูข้างดิเท่าไหร่
กาดหมดมือก็แตกดิ
แม่กูสารอข้าม turn เลย
ไม่ต้องรอข้ามเธอหรอกไอ้เหี้ย
ตาล
พี่เป็นคนแรกในกลุ่มเราที่ทำให้ฝันพี่ฟิล์มเป็นจริงนะเว้ย
เฮ้ย
ทำไมวะ
เอ้า
ทำข้าม turn ไง
ข้าม turn ไงมิสเตอรี่แฟร์
เก๋ครบแล้วนะ